โอเคเฮ้ยเลิศว่ะวันนี้
อืม
เรามาอยู่กับ comeback ของลูกสาวคนกลางของ JYP กำลังจะบอกคนเล็กมันมี
ไม่ได้
NMIXX อยู่
มีน้องเล็กแล้ว
นะครับ กลับมากับตัวที่เป็น SNEAKERS นะจริงๆเขากลับมานานแหละ แต่เราเนี่ยเพิ่งจะได้มา <laughs> แล้วเราจะมาดู MV กับ stage กัน เพราะว่าได้ข่าวมาว่า นางก็ทำอัลบั้มนี้ทำ surpass แบบสถิติเก่าๆของตัวเองเหมือนกันแต่จริงๆผมเห็นคอนเซ็ปต์แล้วแหละที่เป็นราชนิกูลแต่ใส่
อืม
sneaker
ก็เก๋อยู่
แต่งชุดเหมือนกับราชวงศ์อ่ะแต่รองเท้าคือเป็น sneaker เหมือนมี feel ว่าเขาเรื่องนั้นมันให้คงให้ความเป็น
อืม
feel แบบว่า ดูเป็นลูกคุณหนูอ่ะแต่เราก็จะมีความเฮลเฮล
อ่า
ซ่อนอยู่ข้างในนะอันนี้เดา เราจะไปดู MV ด้วยกันนะครับตอนนี้วันนี้ที่เราดูเนี่ยมันคือ 83 ล้านวิวแล้ว แต่เราเพิ่งได้มาดูกันตอนนี้
เออ
ไปฮะ
ถ้าเราทำ
ก็น่าจะมีความลูกสาวเราแหละ
ถ้าเราทำ real time คือไม่ใช่ช่องเราดิ
ถูก แย่
Let's go like what? 자유로운 기분 I like that. 고민 따윈 already done done. 생각에 기고 뻗는 게 재치 that's not my fault.
ชุดสวยเหมือนกันนะ
อืม
เนี่ยดูดิ ลูกคุณมาก เนี่ยรองเท้า sneaker
ฉันลืม
อะไรอะ
ฉันขอซับอิงได้ไหม
ได้ อุ้ย
ก็คืออะไรนาซาเหรอ
น่าจะ
อืม
นี่ไงอุ้ยลียาสวยมากเลยนะ เนี่ยดูดิ
โอ้ยตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
เฉียวว่าชอบ ชุดลูกเสือมากเลยอะหูเยจีคือดี
เขาเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วคนนี้
อืม รองเท้าสวยจัง เพลงก็ดูมีความเป็น ITZY ปกติเหมือนเดิมเนาะ
เป็นเพลงสไตล์ ITZY แต่สดใสขึ้นมีความ colorful
นึกถึงสมัยไอซี่อ่ะ <laughs> เพลงที่สองแต่ว่า <laughs> ชาเดนบาบ้าที่มัน
อืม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 
ที่มันดู summer หน่อยอ่ะอืม
อืม
แต่ว่าช่วงนี้บ้านเขาก็สไตล์นี้ไง summer
เหมือนแบบมันจะมีวายแบบสดใสแล้วก็เหมือนเดี๋ยวต้องรอดู
อืม
stage performance ก่อนเพราะรู้สึกว่าเหมือน
ใช่
เพลงเนี้ยจะแบบไม่ได้เต้นโหดมากเออแบบ
อ่าใช่ใช่ เน้นเต้นประกอบจังหวะ
แบบ เออ อารมณ์ประมาณแบบทำ
อืม
challenge
เออที่ TikTok ได้อืม
ทำ challenge ได้เออแล้วก็แบบ ไม่ได้ดูแบบ ยากเวอร์อะไรเงี้ย
อ่าใช่เพราะเพลงก่อนอันนี้คือเต้นตาย
อืมจริง
เธอเปรี้ยวเปรม
เอาเหรอ
ฉัน ฉันจะไม่ยอมอยู่ center เด็ดขาด
ฉันเหรอ เอ้า ก็ยังคงสวมมงให้กันต่อไป
ใช่คอนเซปต์เขาอะเนาะคือต้องมีมง นี่จบไปแล้วก็ MV เราจะลองไปดูแบบ stage กันบ้างนะครับ
เอาใหม่
stage
<laughs> stage นะ
<laughs> ใช่เป็นแบบ stage กัน
โอเค stage ก็ stage อืม
ใช่เราดูนะครับใช้ของ stage M เขาชุดเป็นขาวแดงสีเลิฟของผมอยู่แล้ว
แต่จริงๆชุดสีเขียวเมื่อกี้สวยนะฉันแอบ
ก็สวยอืม
น่าจะขึ้น stage ด้วยชุดนั้นเหมือนกันนะเหมือนเห็นแวบ
ใช่ อันนี้เบา นี่อยู่นาปะใช่ไหม
อืม
ใช่ แต่ก็ร้องตามง่ายอยู่นะอันเนี้ยเออท่อนฮุก
ใช่
ITZY ทุกเพลงอะแทบจะเป็นอะไรที่แบบจำได้
คือ
verse แรกอะ
อ่าถูกมันค่อนข้างติดหูแล้วแบบ
อืม อืม
มันมี
อืม
ภาพจำอ่ะ
ใช่
อืม เฮ้ยเพิ่งสังเกตว่ารองเท้าเหมือนกันหมดเลยนะรักจัง
ใช่ Converse แดง
เออ
แต่ยูนาคือสวยมากเป็นมักเน่ที่แบบว่าเลิศ แต่ค่ายนี้ทุกวงมักเน่คือเลิศ เหมือนเป็นตำแหน่งที่เขาต้องหามาดีๆแล้วอะ ของแต่ละวงอะ เฮ้
Sneakers on.
เฮ้
<laughs>
นี่สวยจัง
คือ คือถ้าเต้นมันแรงหรือว่าเยจีเต้นแรงอยู่คนเดียวคำถาม
<laughs> เยจีเต้นแรง แล้วถ้ายิ่งไปยืนข้างลีอาลีอาคือเขาจะไม่ได้เป็นคนที่เต้นหนักอยู่แล้วไงเออจะยิ่งดูเบาไปอีก
เอียงวะ อ่ะถูกถูก แต่รู้สึกว่าเรียดูมีพัฒนาการขึ้นนะ
อืมใช่
คือ ยังอาจจะไม่ทันเพื่อนยังอาจจะไม่ทันเพื่อนแต่รู้สึกว่าดีขึ้น่
เบากว่าเพื่อนแต่คือดีขึ้น ใช ช่วยดูสี่คนที่เหลือด้วยนะคือแบบเต้นแบบโอ้โห
เนี่ยก็แบบเอ๊ะท่าเดียวกันเอ๊ะท่ามันแรงหรือเยจีเต้นแรงคำถาม
แล้วอยู่ระหว่างเยจีกับริวจินก็คือโอ้โห มาฮะ น่ารัก
อืม
แกเอาสุ่มวงกันต่อไป
ดูจินดูซนมากเลยอะ
ทำไม เออน่าจะคอนเซ็ปต์แต่น้องผมยาวแล้วสวยนะฉันชอบไม่รู้นี่คือเป็นคนชอบผู้หญิงผมยาวอยู่แล้วไงก็เลยจะอินกับแบบความผมยาวเป็นพิเศษ
น่ารัก เออ อ่ะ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 
นึกถึง summer ก็ summer ปกติแหละเพลงแต่ยังไม่ได้ summer จ๋าขนาดนั้นในความรู้สึกเราอ่ะก็คือยังมีความแบบเป็น ITZY ปกติอยู่บ้าง
แต่ว่าไม่ดุเท่าไม่ดุเท่าก่อนหน้านี้
อืมใช่ไม่ได้ summer อ่ะถูกเมื่อก่อนหน้านี้ก็จะเป็น feel แบบว่า แบบตอนนั้นเลย
อืม
ใช่ก็จะค่อนข้างดุ จบไปแล้วกับ ITZY นะครับผมจริงๆก็รู้สึกว่าก็ยังไม่ได้ต่างจากปกติที่เราทำมาก่อนนี้สักเท่าไหร่ก็เป็น feel comeback ให้หายคิดถึงก่อนอันนี้เพลงอะไรนะ Loco ปะ
โลโก้แล้วอีกอันหนึงที่แบบอะไรนะมาเฟีย
Loco
something อ่ะ
มาฟรีก่อน Loco ใช่ก็น่าจะ Loco ล่าสุดที่อยู่ดีมีคลิปพี่แฟนคลับเต้นอยู่ในร้าน
ก่อนโลโก้ใช่ไหมเออ เออ น่ารักอ่ะน่ารักจริงคือแบบเก่งจัง
<laughs> นั่นแหละ นั่นแหละจบไปแล้วก็น้องได้ทั่วไปแล้วเห็นแล้วผ่านหน้า feed มาแล้วก็มีได้ทั่วตามปกตินะ
อ่า น่ารักคือ มัน มันเป็น
มัน
ITZY แบบ K-pop girl group จ๋าในความรู้สึกเราอะเออมันไม่ใช่
อื ม
ITZY แบบที่เรารู้จักกันครั้งแรกอะ
เออดัลล่าดัลล่าหรือ wannabe ขนาดนั้นอันนี้เป็นสไตล์
อืม
girl group ทั่วไปก็เลยคิดว่า
เออ
มันไม่รู้สิผมคิดว่ามันอาจจะมี moment หรือสักอย่างไหมที่
เขาอาจจะต้องแบบเออเขาอาจจะ
ช่วงนี้
experiment อยู่หรือว่าอาจจะแบบ
อืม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 
อ่ะลองทำสไตล์แบบ
แบบ
สาวๆน่ารักน่ารักดูอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเกาหลีจ๋ามากเออใช่เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีแต่ดุดันมาโดยตลอดไง
ถูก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 
อ่ะยังไงก็ฝากน้องไว้ด้วยเพราะว่าจริงๆจริงๆก็หายไปพักหนึ่งนะจาก Loco ก่อนจะกลับมาวันนี้
อืมว่าแต่เขาเพิ่งมี
ใช้ได้สักพักนะ World Tour หรือสักอย่างปะ
สตูดิโอชู mix and match กันสองคน
อ่าใช่ของเยจีกับ
แอบดูไปแวบๆโอ้
อันนั้นเลิศอยู่แล้วสองคนนั้น
โหอย่างเงี้ยเลยอะ
อ่ะยังไงก็ฝากน้องๆไว้ด้วยนะครับผมยังไงเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย
บ๊ายบาย